โอกาสดีของวงการหมอลำที่จะร่วมโหวตศิลปินในดวงใจ โดยเพจช็อปดาราได้สำรวจ ความนิยมศิลปินหมอลำ8ศิลปิน แอนอรดี ก้อยชาลินี แต้วสุกัญญา ยูกิเพ็ญผกา กล้วยเปรมกมล เชอรี่ปิยพร แพรวพราวแสงทองใหม่พัชรี โดยการโหวตจะใช้2วิธี ช่องทางแรกจะให้โหวตผ่านเพจ Facebook ช่องทางที่2โหลดผ่าน SMS การโหลดผ่านเพจ Facebook ช็อปดาราโดยกด ไลค์ที่รูปศิลปิน ของเราที่ต้องการโหวต วิธีที่2ที่ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 โดยหมอลำหญิงแอนอรดี กด K01 ตามด้วยแล้วส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 ก้อยชาลินี กด K02 แล้วส่ง SMS ไปที่ 4806699 แต้วสุกัญญากด K03 แล้วส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 ยูกิเพ็ญผกากด K04 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 กล้วยเปรมกมล K05 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 เชอรี่ปิยพรกด K06 SMS ไปที่หมายเลข 4806699 แพรวพราวแสงทองกด K07 SMS ไปที่หมายเลข 4806699 ใหม่พัชรีกด K08 ส่ง SMS ไปที่หมายเลข 4806699 การส่ง SMS รับให้ 3 คะแนน
ค่าส่งครั้งละ 6 บาท จะส่งกี่ครั้งก็ได้
การกดไลค์ในเพจท็อปดาราใต้รูปศิลปินที่ท่านต้องการโหวต1ไลค์เท่ากับ1คะแนนเริ่มการโหวตเริ่มวันที่ 21 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 ใครจะได้รับการโหวตสูงสุดเดี๋ยวมาสรุป กันหลังจากที่มีการปิดการโหวต ใครชื่นชอบศิลปินคนไหนศิลปินนางเอกหมอลำคนไหนจะมีอันดับโหวตสูงสุด ค่อยมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ